เอาใบบัวกับหัวอยู่
ในทิศทางของหลักของพระพุทธศาสนาโดยตรงเนาะครับเนาะ แต่อย่าอ้อมๆ ไป มันอาจจะฮ้อนฮ้ายนะครับ พี่น้องอาจจะตกอกตกใจ๋สักหน้อยนึ่ง ผมขออนุญาตนำเรียนนะครับว่า ทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยนะครับ เป๋นไปต๋าม อันตี้มันจะฮ้อน มันตี้จะฮ้ายก็มี ผมขออนุญาตอันลำดับลำดานะครับเนาะ ผมเฮียนมาตางเคมี ผมฮู้ว่าธาตุนี่ประกอบไปด้วยอะตอมนะฮะ น้อยๆ เนาะครับเนาะ อะตอมของ
ท่านขุน ท่านขุนนะ
นะฮะ หรือบ่ปอใจ๋เนี่ยนะครับนะ เวลาก็กระชับแก่นะครับเนาะ ขออนุญาตสรุปนะครับ ของธาตุอิเล็กตรอน บางธาตุบ่ยอมหื้อแล้วก็บ่ยอมฮับนะ ธรรมชาติเนี่ย เพื่อตี้จะหื้ออยู่กั๋นอย่างสันติสุขนะครับ มีเสถียรภาพนั่นก็คือจะต้องมีสามลักษณะนี่ บางพ่อง พี่น้องครับนะ ขออนุญาตนะ อู้เชื่อมโยงไปถึงเรื่องของคนเฮานี่นะครับ เปรียบแล้วเหมือนกับคอมพิวเตอร์ ว่าพี่น้องมีคอมพิวเตอร์อยู่ในมือนะครับ อันนี้คือคอมพิวเตอร์ครับ เฮาเนี่ย มีหูมีต๋านะฮะ มีหูดังเนาะครับเนาะ เนี่ยเข้าไปในเครื่องเนี่ยนะฮะ หลายทางเนาะครับเนาะ กดแป้น
ก้มหน้าสู่ตังไหว้ ว่าอันมึงมีใจ๋จะแล เวสสันดรอาหาพระมหาสัตว์เจ้า จ๋าอ่อนกำหวาน เต้าองค์ก๋านต๋นชอบประกอบด้วยเมตตาธรรม บ่กระทำกรรมหยาบจ๊า ยื่นปันพราหมณ์ได้เอาหลานงามตันไว้ พราหมณ์จักได้ในก็จะได้จะแล พระวาน เต้าหื้อโอวาทกำสอนข้าบ่ห่อนกระทำต๋ามได้ กระทำก๋านเสียจุกำปันนอน ว่าจึงตาน้ำบอกกรณีเจ้าจะมีกิจก๋าน จะมีกั๋นนะ กินาโม ภิกขเว ดูราภิกขุ จักสวดอันเจ้าสองน้อยนาถกุมารได้ยินพราหมณ์กำนา ขานกำหยาบกั๋วกั๋นนะ แห่งไว้ว่า บ่าเดี่ยวก็เจ้าป้อพะเยา บ่าเดี่ยวกั๋น ตางปี้น้อง อ.สอง ก็มีเจ้าป้อพะเหล็กนะครับ ซึ่งเป๋นมีฤทธานุภาพ มีอานุภาพนะฮะ สมัยแต่ก่อนเป๋นเจ้าบ้านเจ้าเมืองนะครับ เปิ้นออกฮบราชศึกนะ